สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคน ที่เขาเบิ่งเขาส้ม ส่องป้าเม้าสบายดียามเช้าๆ ป้าหมักทันกกนี่มันสุกเลยเด้นี่ หมักทันแซ่บได้กกนี่พี่น้อง ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ป้าเม้าสิพาเลาะ เลาะไป เลาะไปทางหลัดทางหัวเฮือนแม่ยายกำเฮา มีแต่ปวกเฮือนก็ได้ ป้าเม้าจะพาเลาะ ไปเลาะนำกันเนาะ มีของฝากพี่น้อง ของฝาก ของฝากก็คือกาแฟจะเอาไปฝากป้าทองอากาศหนาวหนาว เอาไว้ให้ป้าทองส่งกินตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆนี่ก็สิอากาศหนาวแห้ง เพื่อเพิ่น ส่งกินให้มันอุ่นเนาะ อุ่นๆตอนเช้า หดผักหดหยังยามเช้า โอ้โห เสียงเพลงทึ่นทึ่น เสียงเพลงทึ่นทึ่น เฮ็ดหยัง นั่งเฮ็ดหยังอะน่ะ ฮะ พิงแดดบ่คืออ้อมนั่นนั่นจ้ะ
หัวที่หน่วยนั่งมันถึงไฟห้อมถึงแดดห้อมหนาว
พูดเผามาเลย
วัดไปไหนโอ้ย นี่แหละ
เฮ็ดหยัง
เผามาเลย
กินข้าว
สบายดี
สบายดีปะลุงสบายดีเถ่าซะลูก สบายดีเถ่า สบายดีเถ่าซะ ตาตูจ้า
ไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลย
ถูจ้าลูกถูจ้าก่อนลูก
สาวญี่ปุ่นไม่น่ารักเลยนะ
ถูจ้า
ใช่ทูจ้าก่อนลูก
จ้าก่อนลูกอ่ะ
สบายสบาย
จ้าก่อน
สบาย
แน่
ถูจ้าก่อนลูก
แล้วกันบาดนี่
บ่ได้กินขนมได้บาด
แล้วกัน
หนาวโอ้ยสบาย
ยังก็ปะน่ะ
ฮะ
ยังก็
สิไปหาเลาะบ้าน สิไปหาป้าป้าอยู่เฮือนอยู่ลำยอง
บางเข้ามาอยู่
ตายหลอดมึงเอาได้นะ เอาได้มีย้ายใส่นาให้ลูกนะบ่
บ่แล้วแก้วมันแตก
เออโอ้ยบังหาม
<laughs>
ใช่ใช่เอ้ย
แก้มแตก
โอ้ยแตกไผก็แตก
ไอ้กระแตก
น้ำมูกกับบ่ขาดสายมันหนาว
โอ้ยไม่
ไปสิไปเลาะทางหน้าพี่น้อง ย่างลัดมา แม่นลัดมาปองนี่ ปองหัวเฮือนแม่ใหญ่กำเฮานี่ หนาวโพดหนาวโพนี่นะ เลาะเลาะเลาะ มาถึงสี่แยกห้องการแล้ว คุ้มนี่สิเป็นคุ้มบันเทิง คุ้มบันเทิงมีแต่เสียงเพลง ป้าลมพัดแห้งเอาจะสิปิว <laughs> มึงเนี่ย อุ้ย ลมแห้ง โอม ป้าเด้ อยู่ไหน ทำอะไร
ซักเสื้อผ้าให้ลุง ซักผ้าซักแพรยังบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้นะ
หนาวกระดอกกระเดี่ยโอ้ย
ซักผ้าซักแพรเอาสบายดีพี่น้องซักผ้าให้ลุง
<laughs>
ป้าดเขามาถึงเฮือนมื้อนี้
ได้ของมาฝาก
หนาว ได้ยังมาฝาก
ไม่มันหนาวโอ้ยซื้อกาแฟมาฝากป้าก่อนวะ
ป้าดโธ่ คือได้กระตางามแท้ มึงดูพี่น้องป้าเมาใจดีได้พี่น้องเอ้ยมึงได้เอาผ้ากระเพาะมาฝากแม่ใหญ่ทองขอบใจหลายๆ
<laughs> วายมีแต่เพิ่นเอาฝากเอากล้วยเอาหยังใหายหากบ่ได้หยังใหาย
ขอมาขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบางแน่นี่แม่ใหญ่มากวันนี้เพิ่นเอาอันมันผากแม่ใหญ่ทองหลายนี่ป้าเมานี่เพิ่นใจดีกาแฟแนวหมักแม่ใหญ่ทอง
<laughs> แนวมาก <laughs>
แนวหมักเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาให้ป้าส่งกินยามเช้าหดสวนว่ะ
ขอมา ขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงเด้อกะสิมีของฝากให้อยู่นี่
สาธุ ได้หยังให้
บักกล้วยมื้อเช้านี่สุขาเครือนี่
เอาอีกแล้ว
เสียกล้วยให้ป้าเมาพี่น้องแทนน้ำมุกน้ำใจ
<laughs>
อุ้ยหนาว ซักผ้าให้ลุงใหญ่ตั้งแต่มาอยู่น้ำบ่ทันได้ซัก หาก็สิซักมื้อนี้หันเต็มที่ทุกผ้ามาให้ เอาใกล้ซัก
ไปซื้ออันกาแฟห้านเช้าหลังสิเอาไปฝากป้าว่าอากาศสมหนาวแท้ว่ะ
เรียกว่า บักกล้วยมื้อเช้านี่ฮะ
มิตรป้าเอาของฝากให้แบบทั้งหน่อไม้ทั้งกล้วยหักบ่ได้ให้หยังเล่าวจักเถื่อว่ะ เบิ่งซื้อกาแฟของหมักไปฝากก่อนหน้าว่ะ
บักมื้อเช้านี่
<laughs> บักเช้านี่
บักเช้านี่มันสุกคาเครือแตกเอาเมื่อบ่มเอาใส่กระตานี่เมื่อบ่อะไรยังสิไปเฮือน
หิวเมื่อแล้วนะป้า
หลังโอ้ยเดี๋ยวให้สองหวีผู้
มันคือสิให้หลายแท้
หลายเอามาบ่มไว้กิน
<laughs>
เหลืองนี่ผู้ที่เหลืองนี่
เอาให้หลายได้ของโปรดมาฝากถือใจ
สองได้ของผมมาฝากถือใจดีใจแห้งพี่น้องเลยให้เปิดสองหวี
<laughs> ได้ของโปรดว่าซั่น
ได้ของโหดดีใจแห้ง
ขอบใจเด้อป้า
ขอบใจเพื่อนกันทะเล
ขอบใจอยู่ดีมีแห้ง
แห้งกันขอบใจหลายๆโอ้ยหนาวหลาย
หนาวยังวะ
ร้านเอาไปเมื่อมันเดือนนึง
ตัวเองตื่นมาเลยเสียบน้ำร้อนแล้วก็จิบกาแฟโอ้ย
นี่
หนาวแท้ๆว่ะเลยคิดได้เบิ่งสิซื้อไปฝากป้าก่อนหดสวน
ว้าย
ยามเช้า
ยามเช้าแล้วนี่เจ้าน้องก็กินแล้วนี่
<laughs>
แนวของหมัก จะเอาเช้าว่านนี่ไปขอพอคิงเอ้ย กระเพาะบ่เสร็จบ่เลือดแล้วก็แม่เฒ่าขอกินนะความกระเพาะแม่เฒ่าเบิดเช้าว่านพอคิงยังมาฮู้โอ้ยลืมเอาของวัดมา
เจ้านะ
เว้า
ศิลวัตได้ของวัด อันเขาเจ้าแบ่งให้
บ่แล้ว ไปเว้าพะโล้ลาวบ่ได้ได้ ถ้าผู้คิงเอ้ย พี่ศิลวัตมาแต่วัดน่ะบ่ได้กาแฟมาฝาก แม่เฒ่าขอ
เออ ที่แท้น่ะบ่ได้ได้ เอาไปว่า
แม่เฒ่ายืมนะซองหนึ่งแจ้ง แม่เฒ่าไปซื้อมาใส่ โอ้ย แม่เฒ่าบ่มีพอซอง ข้อยก็หิวอยู่
ผู้นั้นก็หิวคือกัน
ผู้นั้นก็หิวคือกัน
โอ้ย เว้าไปตาหัว
เว้าไปตาหัว มาขอกันว่า แต่ว่า โอ้ย ปานนั้นบ่แม่เฒ่า ปานนั้นบ่ ตื่นมา มื้อนี้บ่มี ไปแล้วก็ซัก
เออ
ซักส่ง
เสียงเพลงก็แทรกๆ เข้ามาแน่เนาะ เฮือนเทิงก็เฮือนบันเทิงแน่ เปิดแต่เพลง
เปิดแต่เพลง
เพิ่นเฮ็ดงานเด้
งานเฮ็ดการ
แม่น เฮาเมือก่อนเด้อป้า นางแพงถ่าเฮา
หลายๆ
ขอบใจป้า ก็ให้อยู่ดีมีแฮง โอ้ย ถืกใจได้ฮอดสองหวีมื้อนี้
สองหวีตัดได้หวี
ขอบใจป้าหลายๆ อยู่ดีมีแฮง
ซ่องบ่าวอันเพิ่นก็มาส่ง
ย่างเมือแล้วพี่น้อง ขากลับ ได้หมากกล้วยมาสองหวี โอ้ย หนาวก็หนาว ขอขอบบุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านเด้อ มื้อนี้ป้าเมาพาเลาะ ชมคลิป คิดฮอดบ้าน ชมคลิปป้าเมา ผู้ไปชมดอกหมากพริกก็ขอให้สู้ๆ ขอให้มันหมานๆ หาเงินหาคำ มาแล้วค่ะ ได้ของฝากมาด้วย ได้ของฝากมาด้วย บ่าจะลิอยู่แล้ว
จ้า
ได้ของฝากมาด้วย <laughs> โอ้ย ได้ของโปรดไปฝากแล้วถืกใจ ง้างให้สองหวีโพ เอาไว้บ่ม
ขอบใจ
เอาบ่แบ่งให้อันบ่าวติ่งนำ ได้สองหวี ป้าทองเอาให้เฮา เพิ่นถืกใจ มันได้หิวกาแฟอยู่ <laughs> หิวกาแฟอยู่เลย พอดีบักหมากกล้วยง้างมาให้สองหวีเลย
ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮง หมากกล้วยให้
มาแต่เฮือนป้าทอง
มาดีป้าเมา
เอากาแฟไปอันให้เพิ่น ไปฝากเพิ่น เพิ่นก็เอากล้วยฝาก
ลูกป้าเมาไหม
เมือก่อนเด้อ เมือก่อนเด้อ สวยแหละ ป้าแพงโทรนำอยู่
ไปหน้าจาน
เมือก่อนเด้อ
อ้าว โทรศัพท์ตก
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ สิเมือก่อน สวยละ สาวแพงกะโทรนำอยู่ ท้ายคลิปนี้ขออวยชัยให้พร FC ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรือง เบิดสุขุสุขคน สบายดี สบายดี